3 ไร่ 3 งาน 11 ตารางวาลดราคาแล้วจ้า
เหลือเท่าไหร่จ๊ะ
1,850,000
จาก1,995,000มีสวนเห็นไหมทำเป็นร่องสวนหมดแล้ว
มีสวนมีสระ
มีสระน้ำในแปลงก็บ่อน้ำนี่ไง ฝั่งที่รถจอดก็เป็นที่ปลูกบ้าน
ที่ปลูกบ้าน
หน้าแปลงติดคลองน้ำจ้า
ติดคลองน้ำแล้วก็มีคลองซอย
มีคลองซอยอยู่ด้านข้างนี่ถนนหน้าแปลงติดถนน
ติดถนน
อย่างกว้างนะอันเนี้ย
แปลงเห็นอย่างเงี้ยเขาเตรียมจะปรับปรุงเลยนะ
ใช่
เพราะว่าถนนลาดยางมันอยู่นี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 ่
นี่ฝั่งนี้เลย40 เมตรก็คือเสาไฟต้นเนี้ย
นั่นแหละ
เนี่ยบ้านหลังเนี้ยเราออกไปถนนลาดยางถนนคอนกรีตก็40 เมตรเท่านั้นเอง
40 เมตร
เดินทางง่ายนู่นไฟลายทางอยู่ตรงนั้น
ตรงนั้นเลย
ไฟฟ้าประปาจ่อหน้าแปลงแล้วคือมีพร้อม
ต่อตรง นี้
นี่ขอบเขตเลาะตามนาข้าวเลยนะลุงนะ
หน้าข้าวไปเลยด้านนี้จะอยู่ประมาณสัก70 เมตรได้
ประมาณนั้นสุดยันขอบข้างหลัง
โอ้โหข้างหลังก็80 เมตรอ่ะ
80 เมตรถนนติดถนนก็80 เมตร ฝั่งโน้นนะประมาณ
ประมาณ60 เมตร
นั้น
รู้หรือยังว่าแปลงนี้อยู่ที่ไหน
อยู่บ้านสะสามชุกสุพรรณครับ
แสดงว่าทำข้อมูลมาเป๊ะเลยเนี่ย
จัดไปเป๊ะๆเลย
3 ไร่ 3 งาน 11 ตารางวาโฉนดคุดแดง
ลดมาแล้วจาก1,995,000ลดมา100,000เหลือ185,000
ฟังให้ดีๆนะไม่ใช่บอกว่าแปลงเนี้ย3 ไร่กว่าเนี่ยบอกว่าแสนเดียวไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นะลดมา
คนเข้าใจผิด
ลดมา 100,000
เขาลดลงมา
ใช่
แหม
นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็น ฝรั่ง
ฝรั่ง
นี่ตามน้ำเต็มร่องสวนเลย
โอ้โห แหมอยากจะลงเล่นน้ำจังเลยเนี่ยไม่ได้ชุดมาเปลี่ยนเลยนี่
นั่นเด
น้ำมีนะเนี่ย
คืออันนี้มันใกล้คลองไงน้ำก็เลยชุ่มชื่นอุดมสมบูรณ์ซะหน่อย ยังมีร่องเหลือไว้อีก
ท่านสามารถมาปลูกผลไม้รากไม้อย่างอื่นก็ได้
นี่เนินถมไว้ปลูกบ้าน
ปลูก
ถมสูงไว้แล้ว
หลังย่อมสบายๆอ่ะ
ตรงเนี้ยเฉพาะโซนที่ถมไว้ปลูกบ้านก็ประมาณสัก
งานก็กว่า ใครคิดจะหาที่ฝากแปลงนี้ไว้หนึ่งแปลงเลย มีทั้งที่ไว้สำหรับปลูกที่พักอาศัย สวนท่านมาปรับปรุงอีกหน่อยหนึ่งรับรองแหลม